อากาศร้อนๆ สี่สิบ องศาขนาดนี้ ต้องหาอะไรเย็นๆ ทานชื่นใจซะหน่อย ร้านเต้าทึงบัณฑิตน้อยร้านที่พี่ๆ
เป็น
หลายคนแนะนำเข้ามา บอกว่าเต้าทึงที่ร้านเขาอร่อยมากนะ แล้วอีกเมนูก็คือถั่วเขียวก็อร่อย วันนี้หยุดงานหนึ่งวันพอดี ก็เลยมีโอกาสได้ลองมาชิม ร้านจะตั้งอยู่ในบ้านนะคะ คุณนาเจ้าของร้านคือพูดจาดีพูดจาเพราะมาก วันนี้ปุ้นสั่งเป็นเต้าทึงน้ำลำไย ที่ร้านเขาพิเศษมากๆเลยตรงที่ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนทานหวานน้อยก็บอกที่ร้านเขาไปได้เลยค่ะ ว่าเราขอเป็นแบบหวานน้อย น้ำแข็งใสแบบนี้กับน้ำลำไยเย็นสดชื่น มองออกไปด้านนอกเห็นวิวองค์พระจิ๋วๆ มันดีมากๆเลยอะทุกคน ถ้วยที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี้จะราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ได้เครื่องแน่น ๆ แบบที่ทุกคนเห็นในคลิปเลย ร้านนี้แต่ก่อนเขาเคยตั้งที่ตลาดโต้รุ่งองค์พระ แต่ว่าปัจจุบันเขาย้ายมาขายที่บ้านของเขาแล้วค่ะ ร้านเขาถ้ามาจากถนนต้นสนให้เลี้ยวเข้าซอยข้างๆร้านกล่องไปรษณีย์สีชมพู แล้วก็ตรงเข้ามาแบบนี้จะเจอกับร้านกาแฟ Lot Number Eight จากนั้นให้เราตรงเข้ามาอีกค่ะ ทุกคนจะเห็นรถที่จอดอยู่ข้างหน้าปุ้นสองคัน ร้านเขาก็จะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ร้านเป็นร้านเล็กๆ ขายในบ้าน เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม อยากให้ทุกคนแวะมาอุดหนุนเต้าทึงบัณฑิตน้อย คุณนาเจ้าของร้านพูดจาเพราะมากๆ กันเยอะๆนะ